สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ เรือดำน้ำไปต่อ สุทิน ดันครม.ไฟเขียว กรณีจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ ก็เดินทางมาถึงจุดสำคัญอีกครั้ง หลังจากสะดุดหยุดลงด้วยเหตุผลหลายอย่าง ต่อเนื่องมาจากวิกฤตโควิด เรื่องข้อจำกัดด้านงบประมาณ เสียงคัดค้าน เสียงวิจารณ์จนเกิดดราม่ากันอย่างต่อเนื่อง จนตอนแรกหลายคนนึกว่า เมื่อพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล คงจะต้องจมเรือดำน้ำของกองทัพเรือค่อนข้างแน่ เพราะก่อนหน้านั้นเมื่อพวกเขายังเป็นฝ่ายค้าน ได้อภิปรายคัดค้านโครงการดังกล่าวอย่างหนักหน่วง แม้กระทั่งในตอนแรกที่นายสุทินคลังแสง มารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใหม่ๆ ก็ยังมีท่าทีไม่เอาเรือดำน้ำ แต่หันเหหัวเรือไปสนใจในการจัดซื้อเรือฟริเกตแทน แต่กลายเป็นว่าเมื่อเวลาผ่านไป ท่าทีของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่พูดถึงเรื่องการซื้อเรือฟริเกต แต่จะพูดเน้นย้ำว่า จะยึดหลักสามอย่าง คือความต้องการของกองทัพเรือ ผลประโยชน์ของประเทศต้องไม่เสียหาย และถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งหากพิจารณาตามหลักการดังกล่าว มันก็ย่อมชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าต้องเดินหน้าต่อ แม้ว่าที่ผ่านมาจะพยายามดึงเกมช้า เพื่อให้ลดกระแสความร้อนแรงลงไปก่อน รวมไปถึงการสร้างความรัดกุมให้กับตัวเอง โดยการขอความเห็นจากอัยการสูงสุด มีการสอบถามประเด็นทางกฎหมายที่สงสัย และล่าสุดทางอัยการสูงสุดก็มีหนังสือตอบกลับมาแล้ว ก่อนหน้านั้น นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้สัมภาษณ์ภายหลังประชุมสภากลาโหม กรณีความคืบหน้าของเรือดำน้ำหลังอัยการสูงสุดส่งคำตอบมาให้กองทัพเรือว่า อ่านแล้วเพิ่งได้รับมาก็ต้องหารือกันในเร็วๆนี้ จะเชิญผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกองทัพเรือมาหารือกับฝ่ายนโยบายและฝ่ายกฎหมาย จะคุยกันว่าจะหาข้อสรุปอย่างไร เท่าที่อ่านดูสุดท้ายก็ต้องจบที่ครม.
ส่วนที่กองทัพเรือส่งหนังสือสอบถามเรื่องข้อกฎหมายหลายกระทรวงนั้น นายสุทินกล่าวว่า เท่าที่ทราบมีอัยการสูงสุดเป็นหลัก เรื่องอื่นไม่ทราบ อาจจะเป็นการตั้งคำถามอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งขณะผู้บัญชาการทหารเรือไปราชการต่างประเทศ และทราบว่าเมื่อเดินทางกลับมาวันที่ สิบหก มกราคม ก็จะรีบหารือกัน ก็อยากจะให้มันจบเร็วที่สุด แต่หากจบเร็วแล้วเสียหายก็จำเป็นต้องใช้เวลา ส่วนจุดยืนของรัฐบาลและส่วนตัว จะเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตหรือเดินหน้าต่อเรือดำน้ำติดเครื่องยนต์จีน นายสุทินย้ำว่ายังไปไม่ถึงตรงนั้น แต่ยึดสามหลัก หนึ่ง ความต้องการของกองทัพเรือ สอง ผลประโยชน์ของประเทศต้องไม่เสียหาย สาม ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หากยึดสามหลักนี้ก็จะออกมาเป็นแนวทาง มีรายงานข่าวว่าหลังจากอัยการสูงสุดตอบคำถามกองทัพเรือสามข้อ เกี่ยวกับโครงการเรือดำน้ำที่จัดหาจากจีน และเกิดปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ประกอบด้วย หนึ่ง การปรับแก้เครื่องยนต์เป็นสาระสำคัญหรือไม่ สอง การจะเปลี่ยนเรือดำน้ำมีขั้นตอนอย่างไร สาม การอนุมัติให้แก้ไขเครื่องยนต์อำนาจอยู่ที่ใคร และกองทัพเรือได้ส่งรายงานให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว ขณะเดียวกันล่าสุด นายสุทินคลังแสง ลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาแนวทาง และหาทางออกแก้ไขปัญหาการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีน โดยมีพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน และคณะทำงานชุดนี้จะมีสัดส่วนของทหารและพลเรือนใกล้เคียงกัน เช่นตัวแทนอัยการสูงสุด นักวิชาการ ผู้แทนกองทัพเรือ นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ผู้อภิปรายเกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำมาตลอดสมัยรัฐบาลที่ผ่านมา และนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ซึ่งสองคนหลังยังเป็นประธานคณะกรรมาธิการการทหาร สภาผู้แทนราษฎร และประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรเป็นต้น โดยคณะทำงานชุดนี้มีกรอบระยะเวลาดำเนินการ สามสิบ วัน โดยจะนำคำตอบของอัยการสูงสุดมาร่วมกันหาทางออก และสามารถที่จะเรียกดูเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อเรือดำน้ำได้ตามความต้องการ ปัญหาโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีนของกองทัพเรือที่หยุดชะงักมานาน นอกเหนือจากเสียงคัดค้านจากฝ่ายการเมืองบางกลุ่มบางพรรคแล้ว ยังมีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์ที่ก่อนหน้านั้นในสัญญาระบุว่าจะใช้เครื่องยนต์จากเยอรมนี แต่ด้วยปัญหาระหว่างประเทศระหว่างจีนกับตะวันตก ทำให้ทางเยอรมันไม่ยอมขายเครื่องยนต์ให้กับจีน แม้ว่าเนื้อหาในสัญญาจะเป็นเรื่องลับเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ แต่เท่าที่ทราบคร่าวๆก็ประมาณว่า ทางการจีนได้พยายามต่อรองขอให้เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตในจีนและใช้สเปคเดียวกับที่ใช้ในเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่ทางกองทัพเรือจีนใช้อยู่ ซึ่งมีรายงานว่าที่ผ่านมาทางกองทัพเรือไทยได้ส่งคณะเจ้าหน้าที่ไปทดสอบประสิทธิภาพจนเป็นที่พอใจและยอมรับ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอการตัดสินใจชี้ขาดอีกครั้งจากรัฐบาล สำหรับโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเป็นโครงการของกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพเรือ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้รัฐบาลคสช.ซึ่งคณะรัฐมนตรีในยุคนั้นได้อนุมัติกรอบวงเงิน สามหมื่นหกพัน ล้านบาทให้จัดซื้อเรือดำน้ำชั้นหยวน รหัส เอส สอง หก ที จำนวน สอง ลำแถม หนึ่ง ลำจากประเทศจีน ต่อมาภายใต้กรอบวงเงินดังกล่าว คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้จัดสร้างเรือดำน้ำลำแรกเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยทำข้อตกลงแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี ด้วยวงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท โดยแบ่งชำระ สิบเจ็ด งวด เจ็ด ปี โดยอ้างความจำเป็นด้านความมั่นคงทางทะเลเป็นหลักประกันความปลอดภัยของประเทศ แต่ก็ต้องสะดุดลงจากปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ ที่ระบุว่าต้องใช้ของเยอรมันดังกล่าว รวมไปถึงปัญหาวิกฤตโควิดที่ผ่านมา อย่างไรก็ดี เมื่อพิจารณาถึงท่าทีล่าสุดของฝ่ายรัฐบาลพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะเมื่ออ่านจากท่าทีของนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่อ้างหลักสามอย่าง คือความต้องการของกองทัพเรือ ประเทศไม่เสียประโยชน์ ไม่เสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับจีน มันก็ย่อมชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องเดินหน้า เพียงแต่ว่าต้องหาหลักพิงเอาไว้ให้รัดกุม โดยเฉพาะจากการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาหาทางออก และแก้ปัญหาดังกล่าวจากหลายฝ่าย โดยมีฝ่ายที่เคยค้านอภิปรายวิจารณ์อย่างรุนแรง ซึ่งตัวเขาก็เคยอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ก็เพื่อเคลียร์ข้อครหาอีกทั้งที่ผ่านมานายสุทินในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม ที่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ดำรงตำแหน่งนี้ เขาก็เหมือนกับว่ารู้สึกเห็นใจและเข้าใจกองทัพมากขึ้น จนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้ว จนน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากท่าทีและความเคลื่อนไหวล่าสุด มันก็พอมองออกได้ไม่ยากว่า โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือคงต้องเดินหน้าต่อ เพียงแต่ว่าอาจมีลีลาทำให้ดูเนียนตาเพื่อให้ได้รับการยอมรับมากขึ้น อีกทั้งการดึงทุกฝ่ายมาร่วมกันหาทางออก มองอีกด้านหนึ่ง มันก็เหมือนกับการรับประกันโดยนัยยะอยู่แล้ว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ